ใส่ ใส่ ชื่อว่าใส่ เอาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะ 8 โมงกว่าๆพา อู้ เกือบเฮ็ดไม้ตีขากันตัวนี้ น้ำพาไซมาย่างแล้วก็น้ำก็ ออกกำลังกายหน่อยนึงเนาะค่ะ ตอนนี้อากาศที่ฝรั่งเศส เริ่มจะอากาศอุ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ เริ่มอากาศอุ่นขึ้น แต่ตอน ก็จะอยู่ประมาณ 18 19 20 21 22 สินะ อุณหภูมิร้อนสุดเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนเช้าๆนี่ก็เย็นๆอยู่ค่ะ มื้อใดฝนตกนี่ก็จะเย็นเป็นพิเศษ แต่อากาศมันจะสดชื่นนะแม่เพื่อนๆ อากาศมันจะสดชื่นมากๆเลยเวลา น้ำแล่นขึ้น น้ำแล่นขึ้นหนทางมาเนาะค่ะ มันเป็นทางเนินเขาหน่อยนึงจังซี้นะ มันก็จะวิ่ง เวลาเฮาแล่นขึ้นจั่งซี้ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเร็วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เพื่อนๆอาจจะบ่เห็นตรงนั้นเนาะค่ะ จะมีตรงไหนล่ะ นี่ ยอดเขาแล้วมันจะมีเมฆหน่อยนึงนะ สวยๆ แล้วน้ำจะถ่ายให้เบิ่งเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้เนาะค่ะ น้ำจะมีเมฆหน่อยนึง สิซูมให้เบิ่ง <laughs> หิมะมันไปหมดแล้วเด้อเพื่อนๆ หิมะตรงนี้ยังอยู่น้อยนึง น้ำจะถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่ หิมะตรงนี้ยังหน่อยนึง เทิงๆ นี่ บรรยากาศดีดี นี่ก็จะเป็นต้นไม้ป่าเด้อเพื่อนๆ น่าจะเป็นต้น นี่น่าจะเป็นต้นกำลังออกดอกนี่ เดี๋ยวจะเห็นชัดบ่ เนี่ยเพื่อนๆ กำลังออกดอกเนี่ย น้ำบ่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดบ่ จะเป็นต้นเชอร์รี่เนาะค่ะ เชอร์รี่ป่า ออกไปทางนั้นกำลังโป่งใบ เห็นบ่เพื่อนๆน่ะ กำลังโป่งยอดเนี่ย เป็น สิเอิ้นเป็นขี้เหล็กก็ได้เด้อเพื่อนๆ น้ำจะเอิ้นเป็นขี้เหล็กป่าหรือผักกะเดาป่าก็ได้ แกงเป็นขี้เหล็กก็ขมๆ ก็แซ่บอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ่ายดีขนาดเด้อ ผู้ใดท้องบ่ค่อยดีนี่กินแล้วถ่ายท้องดีดี แต่ว่า น่ะ ต้นผักกะเดาป่าเขาเอิ้นเนาะ คนไทยในฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่าผักกะเดา เอายอดมันมาลวกกินเนาะค่ะ ก็แซ่บ คือผักกะเดานั่นล่ะค่ะ ขมๆ มันบ่ขมหลายส่ำผักกะเดาดอกค่ะ แต่ว่าเฮากะลวก น้ำนี่ลวกสองน้ำเนาะค่ะเนาะ จริงๆแล้วมันบ่ขมส่ำดอกค่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บ แซ่บ มันคือรสชาติผักกะเดา บางเทื่อเราเอามาแกงเป็นผักขี้เหล็กเนาะค่ะ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆเนาะค่ะว่า ผู้ใดเป็นคนที่ท้องบ่ดีจั่งซี้นะ ก็จะถ่ายดู๋แหน่ น้ำนี่เป็นคนที่ท้องอืด ถ่ายยาก น้ำก็จะถ่ายคือกันนะคะ ขนาดว่าน้ำเป็นคนถ่ายยากนี่ น้ำก็ถ่ายประมาณ กินไปเทื่อนึงนี่ถ่ายไปสามเทื่อพุ้นเด้ค่ะ แล้วก็บกท้องดี แต่ว่าหั้นบ่สำบายท้องดอกค่ะ บ่สำบายดอก เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นชานะ บางคนเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นชา แต่น้ำจะมักกินหมากมัน หมากอ่อนๆน่ะ เป็นพวง น้ำจะมักกินหมากมันหลายกว่า หมากมันจะแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้ำนะ <laughs> ตะกี้เซาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันจะมีต้นเนี่ย ต้นผักขี้เหล็กนี่แหละ ขึ้นอยู่หม่องเทอราสพอดี เทอราสแบบระเบียง จะขึ้นหม่องระเบียงพอดี ก็คือยืนอยู่ระเบียงแล้วก็เด็ดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ กินก็ถ่ายท้องดีเพื่อนๆ แต่ว่าย่าน้ำเป็นคนถ่ายยากเนาะ น้ำเลยบอกว่าฉันกินนี่แล้วฉันถ่าย แต่ว่านางก็เลยบ่ให้ย่ากินดอก เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าย่าเป็นโรคอิหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ย่าน้ำเป็นหลายโรค เดี๋ยวเกิดเป็นอิหยังมาเดี๋ยวสิมาโทษเฮาจั่งซี้นะ น้ำก็เลยบ่ให้ย่ากิน ย่าก็ทรงอยากกิน แล้วก็ทรงบ่อยากกินแล้วค่ะ แต่สองอย่างสามอย่าง แล้วก็ อยากกินแล้วอยากถ่ายจั่งซี้นะ แต่ว่าหั้นลาวบ่กล้ากิน เพราะว่าลาวย้านมันเป็นอันตรายสำหรับลาว น้ำก็บอกลาวอยู่ ฉันบ่ได้แนะนำเธอดอก แต่ว่าฉันบอกว่าฉันกินแล้วฉันถ่าย ก็เลยว่าจั่งซี้ แต่ฉันบ่อยากแนะนำเธอ เพราะว่าเธอกินยาหลายอัน ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ลาวก็เลย เออ ฉันเข้าใจอยู่ ว่าซั่น แล้วบ่ให้ย่าลองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนั้นย่ามาอยู่นำเด้อค่ะ ย่ามาอยู่นำแล้วก็ ถ้าย่าเปลี่ยนบ้านแล้วย่าจะบ่ค่อยถ่าย แต่ว่าถ้าอยู่บ้านลาว ลาวจะถ่ายทุกมื้อ ลาวบอก <laughs> ตรงกันข้ามกับน้ำเลย ขนาดอยู่บ้านเจ้าของกะ 2-3 มื้อถ่ายเทื่อหนึ่ง หันไปบ้านคนอื่นนี่เพื่อนๆ เออ บ่ต้องถามเด้อ บางเทื่อเดือนหนึ่งก็บ่ถ่ายจั่งซี้นะ บรรยากาศดีๆ ค่ะ เช้าๆ จั่งซี้ก็ออกมาออกกำลังกาย ไปส่งลูกมาแล้วก็มาพาไซ พาไซมาย่างเนาะค่ะเนาะ พาไซมาแล่น เขาก็แล่นเล่นให้เขาแล่นจนเมื่อยแล้วก็เอาไป เอาไว้ในสวนของเขา ไปสวนที่แล่นเล่นของเขาเนาะค่ะเนาะ บ่ให้เขาแล่นพลุกพล่าน เพราะว่ามันจะมีรถจักรยาน รถอิหยังซี้นะ อยู่นี่เขาบ่ค่อยปล่อยหมาแล่นพลุกพล่านเนาะค่ะ นอกจากหมาที่เขาดูแล หมาที่เป็นดูแลแกะ บางเทื่อเขาเจ้าก็ปล่อยนะ ที่มันบ่อันตรายจนเกินไปนะ ที่ดูแลแกะแหละ แต่ว่ามันบ่ได้แบบดูแลเฉพาะแกะ มันก็ดูแลบ้านนำจั่งซี้นะ เขาก็บางเทื่อเขาเจ้าก็ปล่อย แต่อันใดที่มันเขาดูแลแกะอีหลีเป็นหมาโตสีน้ำตาลทองจั่งซี้นะ อันนั้นเขาจะบ่ปล่อยออกเพ่นพ่านเนาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะกัดหมาคนอื่นแล้วมันจะกัดคนนำจั่งซี้นะ เพราะมันป้องกันแกะของเขาเจ้าอย่างดีนะเพื่อนๆ เอา ไซก็จักไปไสละ ไซ เบิ่งมันจะแล่นมาบ่ ไซ จิว ได้ยินเสียงแวบๆ แถวนี้ ไซ จิว ไอ้นี่ล่ะ อ้าว จิว่าล่ะ <laughs> กำลังขุน กำลังสิอวบเนาะค่ะเนาะ กำลังสิอวบ แต่ว่าหมาพันธุ์นี้มันอวบจั่งใดมันก็เห็นโครงเนาะค่ะเพื่อนๆ เห็นโครง ซี่โครงอะ อวบจั่งใดก็เห็นโครง หมาน้ำก็ยังเห็นโครงอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าก็มันก็ดีขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ จากหางที่เคยเป็นป่องแล้วขนหายหมดจั่งซี้นะ ก็ให้กินวิตามินเนาะค่ะ พวกน้ำก็ซื้อวิตามินให้ แล้วก็ซื้อยาถ่ายพยาธิเนี่ย ทุก 2 อาทิตย์ก็ต้องถ่ายให้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าพยาธิเขาจะเยอะ ถ่ายเนี่ย มาอยู่กับพวกน้ำบ่ทันถึง 2 เดือนเนาะ มาอยู่กับพวกน้ำบ่ทันถึง 2 เดือน ถ่ายไปสามสี่รอบแล้วเพื่อนๆ ถ่ายพยาธิ เพราะว่าช่วงที่เขาเจ้าอยู่กับเจ้าของเก่าเนี่ย พวกน้ำบ่รู้ว่าเขาเคยถ่าย เพราะว่ามันจ่อยมากๆเลยเด้อเพื่อนๆ จ่อยจนหนังติดโครงกระดูก ติดโครงเลยค่ะ จนเป็นร่องอะ เป็นร่องซี่โครงอะ ส่วงมาเนี่ย วูบเลยค่ะ วูบ แล้วก็ก้นกบอะ ก็เป็นร่องคือคนจ่อย คนป่วย คือหมาป่วยจั่งซี้นะ ตอนนี้ก้นค่ะ บ่เป็นหยังแล้วเนาะ นี่ใส่ เห็นบ่เพื่อนๆ เขาจะแล่น เขาจะกระโดดแบบ ซูมหลายมันกะ กำลังแข้ว กำลังคันแข้วเนาะค่ะเนาะ กำลังแหนทุกอย่างเลย ณ ช่วงนี้ ซื้อของเล่นให้แหน กะแหนอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิมักแหนไม้ แหนอิหยังซี้นะ เห็นบ่ ช่วงนี้โครงกระดูกเขาเจ้ากะเริ่มดีขึ้นนะ โอ้ย ปกติเนี่ยจะบ่แม่นจั่งซี้เด้อเพื่อนๆ นี่เขาดีขึ้นมากๆเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ พวกน้ำซื้อยาถ่ายพยาธิให้ ซื้อวิตามินให้กิน ใส่ ใส่ กุ๊กกู จิโบ จิกี้จิโบ จิกี้โบ เฮ้ จิกี้โบ นี่ น้ำเอาข้าวให้กินแล้วบ่กินข้าวเด้อค่ะนี่ มาแล่นเล่นซะก่อน มันบ่แล่นก็บ่กินข้าว บ่ทันได้กินข้าวเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำเอาใส่ น้ำเอาอาหารเม็ดใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ในถ้วยกินข้าวของเขานะ แต่ว่ามันบ่กิน ตะกี้น้ำจะเฮ็ดกับข้าวให้ไซแม่นบ่ค่ะ จะต้มข้าว ต้มพาสต้า ใส่เนื้อ ใส่หมู อิหยังซี้นะ ให้เขากินแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ไปปรึกษาสัตวแพทย์ เขาเจ้าเลยว่าให้ซื้อหัวอาหารซะ มันจะลดเรื่องพยาธิหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาจะมีวิตามินที่เขากินแล้วมันครบถ้วนหลายกว่าการที่เฮาเฮ็ดให้เขากิน มื้อใดเขาเบื่อเขาอยากกิน เฮาก็เฮ็ด จั่งเฮ็ดซะจักเดือนละเทื่อจั่งซี้ เขาบ่อยากให้เฮาเฮ็ดอาหารให้หมากินเด้ค่ะเพื่อนๆ เขาว่าวิตามินอิหยังมันบ่ครบถ้วน แล้วก็มันจะเฮ็ดให้ขนมันหลุดร่วงหลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือหมอเขาบอกมาเนาะค่ะเนาะ อย่างเฮาต้มเนื้อใส่ข้าวจั่งซี้มันก็กินนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ่ายมันจะถ่ายเหลวมากๆเลย บ่คือกินอาหารเม็ดเนาะค่ะเนาะ กินอาหารเม็ดเขาจะถ่ายแบบเป็นก้อนที่มันบ่ได้แข็งมากจั่งซี้นะ หมอสัตวแพทย์นะ เขาก็บอกมาจั่งซี้เนาะค่ะ เขาแนะนำมาจั่งซี้ เพราะว่าในอาหารเม็ดน่ะ มัน มันจะมีวิตามินที่มันครบถ้วนอีหลีนะเพื่อนๆ แล้วสามีน้ำลาวก็ไปซื้อตั้งแต่ที่แบบต้อง made in France เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ต้องเฮ็ดจากประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นเนาะค่ะ แล้วมันก็แพงเพื่อนๆ แพงมากๆ ถุงหนึ่งมันก็เกือบ 40 ยูโรน่ะ มากินได้บ่ถึงเดือนน่ะเพื่อนๆ ก็ให้เขากินตามอิหยังล่ะ ตามที่เขากำหนดไว้ในถุงเนาะค่ะ บางเทื่อก็น้ำก็อยากบำรุงมัน น้ำก็ให้มันกินหลายกว่า แต่ว่าบางเทื่อมันก็กินบ่หมดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งตามที่ว่าหมาต้องการนั่นล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำเฮ็ดได้ก็คือให้เขากินไปก่อนจั่งซี้นะ ถ้าเขากินเขาอิ่มแล้วเขาพอจั่งซี้นะ เฮาก็เบิ่ง น้ำก็สิลดอาหารเอาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เฮ็ดอาหารให้กินเนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดอาหารให้กิน แล้วก็ให้กินวิตามิน บำรุงดีกว่าบำรุงคนอีก ไปหาหมอแต่ละเทื่อนี่เพื่อนๆ เอ้ย เบิ่ง 2 อาทิตย์ที่แล้วนี่พาไปตรวจเลือดเนาะค่ะเนาะ ย้านเขาเป็นโรค ย้านเขาบ่สำบาย ย้านเขาเป็นโรคนั่นโรคนี้ เพราะว่ามันจ่อยจนเกินไป คือขุนจั่งใดมันก็ขุนยากจั่งซี้แหมค่ะเพื่อนๆ หมานี่บ่แม่นว่าขุนอาทิตย์เดียวมันจะขึ้นเด้อเพื่อนๆ บางเทื่อนี่เป็นหลายๆ เดือนเนาะ มันก็จะขึ้น ก็เลยพาไปตรวจเลือดเนาะค่ะเนาะ ไปตรวจเลือดเสร็จ เบ็ดเสร็จเนาะค่ะเนาะ จ่ายไปเพื่อนๆ เอ้ย 150 ยูโร เป็นเงินเท่าใดน้ำกะ เพื่อนๆ ก็ไปคูณเอา 150 คูณ 35 เนาะค่ะเนาะ กะหมดไปนำหลายอยู่ แต่ว่ากะ เอ้า ซื้อมาแล้ว เอาเขามาเลี้ยงแล้วกะเฮ็ดให้มันดีที่สุดน่ะเนาะค่ะเนาะ บางคนเขาเจ้าผ่านไปผ่านมา เขาก็เจ้าก็ว่าหมาพวกน้ำคือจ่อยแท้ บ่ให้กินข้าวติ โอ้ย พวกน้ำก็บ่อยากเว้าเนาะค่ะเนาะ เว้าแล้วก็เสียใจเจ้าของ <laughs> คือเขาเจ้าบ่รู้เนาะค่ะ แล้วเขาเจ้าบ่รู้ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ กะเฮาก็บำรุงให้ดีที่สุดแล้ว คนข้างบ้าน เพื่อนบ้านเฮาเขาก็รู้เนาะค่ะเนาะ ว่าพวกน้ำเฮ็ดจั่งใดให้กับหมาเนาะค่ะเนาะ กะคนอื่นเฮาก็บ่ได้ไปสนใจเขาดอก <laughs> เนาะค่ะเนาะ เอ้า จั่งใดกะ น้ำก็สิจบวิดีโอไว้ส่ำนี้ ว่าสิเว้าเรื่องเจ้าของบ้านกะขี้คร้านเว้า แต่ว่าน้ำจะเว้าอยู่ดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเว้าให้เพื่อนๆ ได้ฟังเนาะค่ะ บางเทื่อมันอาจจะเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆ นำเนาะค่ะเนาะ เอ้า มื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ เอ้า เห็นกัน <laughs> แดดมันส่อง ขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยู่ไสล่ะคน บ๊ายบาย